สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> เป็นไงเป็นไงเก้าสาม เอาเก้าสองหนักหนัก ก็เก้าสามจ้อยได้นิดหน่อย <laughs> มีใครถูกบ้างเนาะคะ เสียดายเนาะ ได้เก้าสาม นิดเดียวเอง เรามาตามต่อ สูตรที่มันเข้าเนาะ เอาสูตรที่ สูตรที่ สูตร สูตรบนนี่ สูตรนี้เข้าดีเลย ก็เก้าสามอยู่ แต่ไปเน้นที่เก้าสอง แปดสอง แต่เลขสี่หางเราก็ซื้อหมดนี่แหละ มันก็เลยได้นิดหน่อย เพราะว่าเน้นสองหาง ขอโทษขออภัยนะคะ ใครถูกมั่ง ถ้าเอาหมดก็จะถูกค่ะ แต่ เอสซื้อหมดเลย มันเลยได้ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่สิบหก ทับหกทับหกเจ็ด โอ้ย ยังไม่ได้ตังเลยวันนี้ บน ที่หนึ่ง เอาบนก่อนนะ ล่างไม่เข้าอ่ะ ซื้อสี่หนึ่งสี่ศูนย์ ออกสี่สองจ้อย เราจะเอาสูตรที่มันเข้านะ ก่อน ทำยังไง เลขที่ออกก็คือ เอาย้อนดูเนาะ หนึ่งงวดสองงวด อันนี้สัญจรก็เข้านะ <laughs> บอกว่าเลขสัญจรไม่ซื้อ ไม่เอาสูตรเลย เลขเดียวคือหนึ่ง หนึ่ง หก ย้อนดู ย้อนดู หนึ่งเจ็ดล่าง เอานี่นะ หกบวกหนึ่งเท่ากับ เจ็ด ลดไปอีกหนึ่งเตี้ยม เจ็ดแล้วก็เพิ่มแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะว่ามันมาตัวเก่า หก เจ็ด เลขที่เรา เลขวิ่งของเราก็คือ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เลขที่ออกไปหลักร้อยผิดได้นี่ เป็นเน้นเลขแปด เห็นเลขแปดตัวที่มันเข้าก็คือห้าตัวเนี้ย เราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกเก้าคงที่มันจะมาเข้าตัวนี้ แต่มันชนเลขแปด เราก็เลยเอาที่แปด <laughs> ตายคอล้อเลย เลยไม่ได้เลย หก เราจะใช้เราจะ อันนี้ก็ไม่เข้าดิเพราะว่า หกบวกสี่หลักร้อยมีสามสูตรเดี๋ยวเอาชนกันนี่แต่มันชนที่แปดเนาะ ก็เลยเอาแปด หกบวกสี่ได้ศูนย์ บวกสี่ได้สี่ ก็คือหกเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ลงก็หก เดี๋ยวจะได้ทำเลขลาวลงกับกรุงเทพก่อน <laughs> เพราะว่าบุญบั้งไฟบ้านโพนแล้วแล้ว มาทาบุญบั้งไฟเพิ่น ต่อมาก็คือหก เก้า ศูนย์ล่างไปที่หกศูนย์ เหมือนเดิม เลขเก้าเดินแต้มไปเป็นแปด เก้าละศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า ปากกาเบิดมือแล้ว นี่นะคะ ระหว่างนี้แหละสองตัวนี้แหละ ศูนย์หนึ่งสองสาม สองสาม สองสามนี่เลยเราเลขเด่นเรามาจับก็คือแปด สอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม มีหลายสูตรเนี่ยเข้า <laughs> เจ็ดสูตรเข้าอยู่ อยู่ห้าสูตรเนาะ มันชนที่ แปดสองเก้าสองเยอะเลยโอ้ยเลยไปน้ำตัวนั้นเลย น้ำเอาตัวนั้นเยอะๆเลย ที่ที่ออกไปคือเก้าสามเลขหลักร้อยเราไม่เข้าอ่ะเป็นเน้นที่แปด สี่ สี่แปด เราจะใช้เนี่ยหลักนี้บวกนี้บวกเก้ามันจะได้ห้าอยู่แต่มันมาชนที่แปด ที่เราจับก็คือศูนย์ เก้าสาม สี่เก้าสาม แปดเก้าสามผิดเลย ไม่เข้า แต่ได้ตัวนี้อยู่ ตัวนี้เข้าที่เก้าศูนย์ตัวนี้เก้าสามไหมมันจะมาเก้าสอง อีตอนทำเป็นเลขคู่ผมมา ออกเลขขีกย่อย ขีกกับขีกเนาะ ว่าจะเก้าสอง ปัจจุบันที่จะใช้ที่จะเอาคือห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม ล่างไปที่สี่สองสี่มายากยากก็เลยไม่อยากเอามาออกมาจ้อย สามบวกเก้าเป็นเก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสอง ลดแต้มไปหนึ่ง บวกเป็นสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองถ้าเราทำมันจะมาลงตัวเก่านี่แหละหนึ่งกับสองนี่แหละ แต่ไม่แน่นะเจ็ดแปดหนึ่งสองเจ็ดแปดเพราะว่าสองมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราจะจับคู่ ตัวนี้เอง แต่จะเอาตัวนี้ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก สี่หาง แต่เลขเด่นมาตัวนี้ แต่สองตัวนี้ก็อย่าทิ้ง <laughs> ที่แล้วเห็นไหมเห็นไหม เลขหลักร้อยมันพีดงวดที่แล้วสาม บวกสี่เป็นเอาสูตรเก่าว่าหรือจะเอาแบบใหม่ มันมาออกแบบใหม่ดิมันจะออกกันสามครั้งแล้วมันจะออก ออกสามครั้งแล้วมันก็จะเปลี่ยนใหม่ อย่างงวดนี้นะจะศูนย์ บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง บวกสี่เป็นห้า สูตรนี้ก็ มันชนที่ห้าอยู่แต่เราไม่เอามาเอาชนที่แปด สามบวกสี่เป็นเจ็ด บวกสี่เป็นหนึ่ง ห้าบวกสามบวกเก้า เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองห้าละหกเจ็ด เจ็ด แปดเก้าศูนย์ ศูนย์ที่เจ็ดนะงวดนี้ <laughs> ศูนย์ที่เจ็ด สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้ามันไม่ชนเลย ส่วนที่สามอีก เน้นที่สามเจ็ดเนาะ หลักร้อยดิ ก็คือเจ็ดหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า จะเน้นสองหาง <laughs> ส่วนที่เจ็ดในงวดนี้หลักร้อยอ่ะ ส่วนเจ็ด เจ็ด แล้วก็สามด้วย งวดที่แล้วแต่โซนห้าแต่ไม่สนใจแต่โซนแปดเอาแปดอย่างเดียว แต่ไม่เอาห้างวดในสามก็ก็ชอบ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เทสชอบนี่เอาหมดนี่แหละถ้าใครทุนเยอะก็เอาหมด จะมาสองหกห้าหนึ่ง สองหกห้าหนึ่ง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ สูตรนี้ผิดแล้วก็เข้าเข้าเข้าแล้วก็ผิดอีก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า